สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ วันนี้นะครับพามาชมเครื่องอัดฟางอินเตอร์ สี่สี่ห้า นะครับ คันนี้ตัดย่นขนาดเท่ากับอินเตอร์ สี่สามห้า นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมนะครับ รับชมคลิปเราแล้วนะครับ อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องนะครับ คันนี้นะครับทดสอบระบบเตรียมจัดส่ง ลูกค้าจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ ที่เลือกซื้อเครื่องอัดฟางจากร้านเรา เครื่องอัดฟางจากทางร้านนะครับ มียี่ห้อ New Holland อินเตอร์ Massey Welker Claas John Deere นะครับ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ทางร้านมี สอง เบอร์โทรเท่านั้นนะครับ ที่ตั้งของร้านอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เส้นสุรินทร์สังขะกมที่ สิบเก้า บ้านตะเคราะห์หรือ search ทาง Google Map นะครับ พิมพ์ไปว่าลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ ทางร้านนะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องการเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับ ลุงหงาเครื่องอัดฟางสามารถนะครับเข้ามาชมนะครับ แล้วก็มาศึกษาหาความรู้ได้เลยนะครับ ทางร้านของเรานะครับ มีช่างทำงานทุกวันเลยนะครับ อยากศึกษารุ่นไหนนะครับ ก็เข้ามาชมได้เลยนะครับ ทางร้านนะครับมีเครื่องอัดฟาง เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการขายตลอดทั้งปีนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมได้เลยนะครับ รับชมคลิปวิดีโอแล้วอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องให้เรานะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางร้านเรานะครับ เรื่องเครื่องเข้าใหม่หรือว่ามีการจัดส่งที่ไหนนะครับ หรือว่าสนใจจะได้ วิ่งเข้าไปชมนะครับ ที่เราจัดส่งได้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ